หวัดดีค่ะ มามา มื้อนี้อีแม่แดงสิพามาเบิ่งโคกหนองนาโมเดล นี่ก็สิแม่นบ่อนหม่องอยู่หม่องเซาของอีแม่แดงกับพ่อใหญ่ยิมเด้อ นี่เด้อ นี่ก็สิเบิ่งหนองน้ำหนองปลา ไฮ่นา
อันปลาไว้เสียยิ้มอยู่ว่าซั่นนี่
นี่ก็สิแม่นหม่องอยู่หม่องเซา หม่องพักอาศัย เฮือนหลังน้อยๆ อยู่กันอย่างพอเพียงค่ะ นี่ก็สิเป็นบ่อปลาอ้อมเฮือน อ้อมหม่องพักหม่องเซาของอีแม่แดงเลยค่ะ นี่ก็สิเป็นหนองน้ำหรือเป็นสาปลาล่ะพี่น้อง ทางพี้ก็สิเป็นคอกงัว ส่วนนี้ก็สิเป็นผักเป็นหญ้าอีแม่แดงปลูกไว้กิน นี่ก็สิเป็นคอกงัวพี่น้อง ก็สิกางมุ้งไว้ ย้านยุงมากัดเพิ่นพุ้น ส่วนทางพี้ก็สิเป็นน้ำเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเฮ็ดหนองน้ำอ้อมเลย อ้อมหม่องอยู่หม่องเซา นี่ก็สิเป็นสาบัว ปลูกบัวเอาไว้กินไว้ขาย ถ้ามันออกดอกหลายๆ ก็สิไปขายตลาดนัด ขายนำหมู่บ้าน นี่ก็สิเป็นทางเข้าจากถนนเด้อค่ะ นี่ก็สิเป็นบ่อผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้วกะ แต่ก่อนก็หลายดอกพี่น้อง บัดทีนี้เอาปลามาลงหลาย ปลามันกินหมด ก็สิเหลือมาล่างมาหิ้งจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นดินเอาไว้สำหรับปลูกผักพี่น้อง อีแม่แดงว่างๆ จากภารกิจ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างอื่น อีแม่แดงก็สิออกมาไฮ่มานา ก็สิออกมาอยู่แบบนี้ อยู่แบบพอเพียง นี่ก็สิแม่นน้ำเต้าหรือบักแตงขาว กำลังสิออกหน่วย พอได้เก็บกินเจ้าของพี่น้อง บ่ได้ปลูกหลาย นี่ผักสะระแหน่ใบบัวบกพี่น้อง ปลูกพอได้กิน นี่นิดๆหน่อยๆ นี่ต้นหอมพี่น้อง มันถืกฝน ฝนตกดูหลาย มันบ่ค่อยงาม มันฟื้นโตกำลังสิได้พี่น้อง นี่ก็เป็นต้นกล้วย เพิ่งสิเอามาลงได้บ่ทันโดน
คันบ่ได้หัวตัดมือสิแล้ว แม่นรอด มีแต่ปลาไหล ปลาไหลล่ะ คันหัวตัดๆ อยู่นี่น่ะ เออ นั่นล่ะ มันกินแต่ยังหนีสิล่ะ เนี่ย ยามขึ้น
นี่ก็ต้นพริกพี่น้อง ปลูกพอได้กิน พอได้เก็บกิน พุ้นต้นบักบวบ พุ้นทั้งต้นบักไม้ พุ้นบักหลาย พี่น้อง พอได้อยากได้กินอยู่ สำหรับคลิปอีแม่แดงพามาเที่ยวโคกหนองนามื้อนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง หวัดดีค่ะ